สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ Suzuki Swift นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น Ts Zero นะครับเป็น Ts Zero เป็นเกจที่มีความ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ คันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับ เป็นรถ Suzuki Swift ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลือกใช้เป็น OBD นะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ Ts Zero นะครับ สินค้าตัวนี้รับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ มีปัญหานะครับ ทางร้านเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ พอร์ต OBD ของรถนะครับ Suzuki Swift จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เหนือเหนือแป้นเหยียบคันเร่งตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เราส่องเข้าไปดู ก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ อยู่เหนือแป้นคันเร่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มองขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเป็นพอร์ต OBD อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เราก็แค่เอาปลั๊กของ OBD นะครับ เสียบเข้าไปที่พอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บสายนะครับ ขึ้นด้านข้างขอบประตูไปหาตัวเกจได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวเกจ Ts Zero นะครับ ตัวนี้นะครับ ในรถ Suzuki Swift นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ดูค่าอะไรได้บ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็นะครับ ตัวนี้นะครับ เกจจะ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ ดูจากวัดรอบนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เข็มจะกวาดนะครับ ตามรถจริงเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนะครับ จะไม่หน่วงนะครับ จะเป็นเกจที่ไม่หน่วงนะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่สวยงามนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถดูค่าต่างๆได้นะครับ วัดรอบนะครับ ความเร็ว อุณหภูมิหม้อน้ำเป็นแถบแบบนี้ก็มีนะครับ ก็มีทิศนะครับ ด้านบนบอกทิศด้วยว่ารถหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็มีเวลานะครับ ให้มองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เกจสวยงามนะครับ จะมีไฟนะครับ สีฟ้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบอกสถานะว่า ตอนนี้เครื่องยนต์เราปกตินะครับ ไม่มีค่าอะไรผิดปกติไปเลย ถ้ามีความผิดปกตินะครับ ไฟสีฟ้านี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กระพริบนะครับ กระพริบเตือนเราเพราะมีเสียงนะครับ ปิ๊บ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 ประมาณนี้นะครับ ก็คือให้เรารู้นะครับ ว่าตอนนี้รถเราค่าเริ่มมีค่าใดที่ผิดปกติไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ จะบอกว่าอะไรผิดปกติคือเขาจะกระพริบนะครับ จะกระพริบบอกเราด้วยนะครับ หน้าจอสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดปุ่มกลางนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะครับ กดปุ่มกลางนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่สองนะครับ เกจจะ smooth นะครับเนี่ยครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ smooth มากนะครับ แล้วก็หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่นะครับ หน้านี้ก็สวยนะครับ เกจจะคมชัดนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าเสียงเตือนเป็นแบบไหนนะครับผมจะลองตั้งวัดรอบดูนะครับ เดี๋ยวลองตั้งดู มาดูกันนะครับถ้าเข้าเมนูนะครับ ก็คือกดปุ่มกลางค้างไว้อย่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนมาที่ เราจะตั้งวัดรอบนะครับ อ่า อันนี้อยู่ สี่พัน รอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนวัดรอบก็ง่ายนะครับ แค่เลื่อนมานะครับ อ่า แล้วเราก็เลื่อนตัวอย่างผมจะตั้งที่ สามพัน รอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเสียงนะครับ ว่าเตือนแบบไหนนะครับ เกจตัวนี้เสียงเตือนดังนะครับ เปลี่ยนสีจากฟ้าเป็นแดงนะครับ มาดูนะครับที่ สามพัน รอบนะครับ อ่า นะครับ เนี่ยครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อเมื่อเราปล่อยก็จะ ดับเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมเนี่ยครับ สามพัน รอบนะครับ นะครับ เกจจะประมาณนี้นะครับ เมื่อเกจต่ำกว่า สามพัน รอบก็จะเงียบไปนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ หน้าจอนะครับ เปลี่ยนได้หลายรูปแบบทำให้เราไม่จำเจนะครับ test เบรกได้นะครับ test ความเร็วได้ มี พี ไอ ดี บอกนะครับ ว่ารถรับค่าอะไรได้บ้างนะครับ มานี้เลยสวยๆหล่อๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ สามารถติดตั้งใช้งานได้กับรถดีเซลและเบนซินนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจขับรถมาใช้บริการร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ